สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นำคุณแม่มาเที่ยวสวนสัตว์จ้าเห็นคุณแม่บ่นอยากไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาบ้าง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ หรือคอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะ
แล้ว
เพื่อเป็นกำลังใจไปกันเลยจ้า
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พาแม่มาเที่ยวสวนสัตว์นครราชสีมานะคะ นี่คือทางเข้า อันนี้ก็คือป้ายสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ วันนี้เห็นว่าอากาศไม่ร้อนก็เลยพาคุณแม่มาเที่ยวค่ะ ไปดูกันนะว่าจะเป็นอย่างไร นี่คือสถานีรถไฟเล็กนะคะ นี่เขาก็จะมีตั๋ว ซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นรถไฟแบบนี้ <laughs> มีรถกอล์ฟให้เช่านะคะ
เดี๋ยวไม่อยากมา
ชั่วโมงละ300 2 ชั่วโมง500เกิน1ชั่วโมง ปรับเพิ่มอีก300เจ้าวันนี้จ่ายไปทั้งหมด800 บาท
หนูไปเที่ยวอีกที่ สวนมนุษย์กันเลยไม่ไปขึ้นห้าง วิ่งถ่ายรูปกัน
อันนี้พาคุณยายแม่มาเที่ยวสวนสัตว์จ้า <laughs> เช่ารถกอล์ฟค่ะ2 ชั่วโมง500วันนี้นะคะ โอเคเราจะไปกันแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไม่ดื้อ วันนี้พาคุณแม่มาเที่ยวสวนสัตว์จ้าขับรถกอล์ฟครั้งแรกเนาะกระตึกกระตักกระตึกกระตัก ไปรอรับทางโน้น ตรงไหนเนาะคุณแม่ฉัน
ไปรับ มึงหนาวไหมสู มันมีนู่นเดี๋ยวมันก็ขึ้นโขดหิน
เขามีที่ให้ขึ้นอยู่ไหม
เพราะนู่นมีใหญ่พวกเขามีเขาไม่
ฮัลโหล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 ฮิปโปฮิปโป ฮัลโหลแต่น้ำมันขุ่นไงมันเลยมองไม่เห็นหมดมันเห็นแค่นี้ ชัดๆหน่อย
เดี๋ยวมันไปรอบนโขด
สวัสดีครับฮิปโปน้อยน้อยหรือใหญ่เนี่ย น้อยหรือใหญ่เนี่ย
น้อยไม่ได้ใหญ่น้อย
ฮิปโป
ตัวร้อนมากนี่ค่ะ ฟางเขาอย่ากิน อันนี้
มันไม่หันหน้ามาเว้ยมันหันห หลังให้อย่างเดียว เออ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
You and I, just the two of us. We can make it
แม่เดินเที่ยวสวนสัตว์จ้า ดูเอานะ กลัวจะไปได้ แต่ละก้าว อันนี้กำลังจะไปดู
ฟังนู่นงัวอะไรมันจ๋าน่ะงัว
ชะนี จาก
ขาดังๆงัวขึ้นมา
รถมารถมาแม่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรถมา รอแป๊บหนึ่ง
ไปเดินเดินเดินนะไปเลยไม่ต้องเดิน
มาเดินมาเดินมา เดี๋ยวพาไปดูชะนีก่อน
มันดังที่งัวขึ้นมา
รถจะเฉียวตูดมาเดินเร็วๆตรงนี้ รถตามตูดมาแล้ว
งัวเฮ้ย
รถตามตูดมา อุ้ย
ใส่เสื้อขนมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นขนมัน
ขนคือเสือเนาะ
ขนมันเหมือนเสื้อเฉยๆไอ้ทุ้มแก
เนี่ย
ใช่
มีขันมีอากาศของโอ้มันชอบอยู่ก็กิ่งไม้เขาไม่ เนี่ยเขาคนที่คนดูแลเขามีประตูเขาเห็นว่าเขามีบันไดขึ้น
จะเขาเรียกตัวอะไรนี่
เขามีบอกเนาะ
ดูหน้ามันน่ารักแค่มีเหมือนหมวกเลยอ่ะ
โอ้กินไม่ใบอะไรวะกูอยากรู้แทน
ไอ้
มันเหมือนนี่ใบบ้านเองที่เขากินหน่วยได้นะเฮ้ยไอ้เขาเรียกอะไรนะตะครบน่ะ
เหมือนใส่หมวกเลยอ่ะ
ตะครบบ้านน่ะมีผ่องเนี่ยใบตะครบบ้านเองน่ะ
แล้วก็ตัว
ส้ม ด้วยนี่ จึงเรียกว่าข้างห้าสี ข้างห้าสี
อ๋ออันนี้ข้างห้าสี
แต่เขาเขียนป้าย
โอเคข้างห้าสี
ใบเด็ก
เออแต่หน้ามันสวยๆพี่ดุม
หลายสี น้ำตาล
แกมาดูเหมือนใส่หมวกเลยเนาะ
ส่วนสีเหลืองสีน้ำตาลสีดำหลายสีหลายสี
เอ อ ข้างห้าสี
เขียนให้ป้ายอ่ะ ข้าง
เออดูน่ารักเนาะ ตัวน่ารักขนมันคือจะนุ่มดีเนาะ
มันมาจากประเทศนอกของมันไทยนี่
น่าจะ
ตัวดำนี้ออกจากตา
อันนี้อะไรชะนีมงกุฎ เออมันชื่อชะนีมงกุฎเอา <laughs>
สี่ห้าเกาะนี่มีห้า
อันนี้ชะนีอะไรมันไม่เห็นชื่อ
เขาไม่บอกเลย
สงสัยรวมชะนีอันนี้ <laughs>
1 2
เออ
Just the two of us. Building castle in the sky. Just the two of us. You and I. Just the two of us.
We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us.
นี่ของจริง
Building castle in the sky. Just the two of us.
มันนอนแบบนั้น
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us.
อันน่ะ
Just the two of us.
<laughs> มีโชว์ด้วย มีโชว์ด้วย
In the sky. Just the two of us.
เขาไปกันหมดแล้ว เขาไปกันหมดแล้ว
Just the two of us. We can make it if we try.
ตีน้ำให้ดูหน่อยสิ
Just the two of us. Just the two of us.
โอ้
Building castle in the sky.
เธอ รับแขกหน่อยเร็ว ตื่นรับแขกหน่อย
<laughs> กำลังนอนสบาย
อุตส่าห์ขับรถมาไกลตื่นรับแขกหน่อยเร็ว
We can make it if we try.
อยากให้อาหารใช่ไหม
เขาไม่มีอาหารขาย
เดี๋ยวเราตาเราไป
เดี๋ยวจะไป
ไอ้หนูสวัสดีค่ะ หันหน้ามาให้ดูหน่อยเร็ว ฮัลโหลฮัลโหลขอจับหน่อยขอจับหน่อยอ่ะเร็ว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 ขอจับนิดนึง น่ารักออกมา เร็วขอจับนิดนึงเร็วเร็วเร็วอ่ะเร็ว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  เดินหนีซะแล้ว เอ๋ยจะหนีไปไหนนี่ฮัลโหลไป หนูทำไมทำแบบนั้นล่ะคะ แต่ดูเหมือนมันผอมเนาะช้างแอฟริกา แต่ดูอารมณ์เขาไม่ค่อยดีเลยวันนี้ เขาจะแก่ เป็นอะไร หนูเป็นอะไรคะทำไมหนูอารมณ์เสียจัง ฮัลโหลทำไมอารมณ์เสีย อุ้ย น้องคือช้างแอฟริกานะคะ แต่ดูน้องอารมณ์จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of
มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ดูเขาดูเขาดูเขา เห็นไหมเห็นไหมน่ารักมากเอ้ยเข้าไปอีกแล้ว
ไป
เดี๋ยวมันก็ออกมาอีกแม่รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง มาแล้วนะมาไหมมาไหม ไม่มาแฮะ เอ้ยออกมาแค่นั้นน่ะ
มาลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อาหารให้ยีราฟตะกร้านี้100 บาท เดี๋ยวให้คุณแม่ให้
แครอท
เอาทีละอย่างแม่เอาทีละอย่าง
กล้วย
เอามาให้มันเลยแม่เอาให้มันเลย
เดี๋ยว เอากินในจาน
กินทั้งเปลือกเลย
เอาทีละอันเอาทีละอันแม่ยิบให้มันเถอะแม่ แม่ยิบให้มันเลย
ระวังลิ้นมันนะแม่ พ่อมันไม่กินมันชอบเที่ยว คอยาวจริง เพิ่มมาอยู่กัน
หมดยางแม่หมดยาง เอายื่นให้มันเอายื่นให้มัน
มานี่มานี่มานี่
Just the two of us, just the two of us. Building castle in the sky, just the two of us.
ไอ้จางถ่ายรูปเดี๋ยวกูจะแลบลิ้นแข่งกับมัน
ไอ้ไม่ให้เอาไม่ให้ไม่ให้ แกล้งแกล้ง อร่อยอร่อยอร่อย
เดี๋ยวจับภาพนี่เอามา
สี่ตัว ดูดะมันกินในที่เขาหั่นแล้วไหมว่ามันเอาจมูกดูดออกมาเหรอ หรือเป็นยา เออ ดูมันกินดูดูดูมันแย่งกัน
Just the two of us, just the two of us, just the two of us. Building castle in the sky.
มีทั้งกวางมีนกกระจอกเทศมีม้าลาย แล้วตัวอะไรอีกเนี่ยอ๋อแค่กวาง มันแย่งกันกินน้ำหรือเปล่า
มาหลายตัวเดียว
เออม้าลายมีตัวเดียวเอง เมื่อก่อนก็ว่ามีเยอะอยู่หน้า อันนี้ตัวอะไรยังไม่ได้อ่านชื่อเลยตัวอะไรก็ไม่รู้ เขายาวตัวสีขาวๆแล้วแต่ว่าตรงคอมันมีสีน้ำตาลด้วย
ไปไปเปลี่ยน
<laughs> เขาเลี้ยงร่วมกับน้องกวางจ้า กวางตัวเล็กๆเต็มเลย ตัวใหญ่มากแรดจ้าแรด จะบ้าเหรอจะเรียกยังไงตื่นเอาตื่นตื่นเร็วๆ ไม่ถ่ายรูปหน่อย มันไม่ฟังเรานะสิ <laughs> ทำไมตัวใหญ่ดีจังเลยเอาหันหน้ามาหน่อยเร็วหันหน้ามาหน่อย หันน่ะขยับแล้ว โอ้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  โอ้ มาโชคดีเห็นสิงโตขาวกำลังนอนอาบแดด
ตัวเดียว
เจ้าน้องเงยหน้าขึ้นมาหน่อยตัวบักเอฟเลย
ตัวเดียว
ตัวใหญ่มากสีขาวด้วย เว้ย เสือโคร่ง นอนหลับอย่างเดียวเลยจ้า ไม่ยอมออกมาเดินให้ดูเลย เฮ้ยแค่กระดิกหูจิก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  โอเค bye bye มันออกมาไม่ได้ลูกแม่มันมีน้ำอยู่ข้างล่าง มันมีคลอง
ไฟมันไปทอด
ไม่มีเมื่อกี้โดนลวดแล้วเห็นไหมอันน่ะไปหากันเอาเดิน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 อย่างเดียวเลย สงสัยมันร้อนมันเราอะ
ร้อนมันออก
ต้องเดินข้ามเลยนะ
<laughs> อ่า ขี้ซะแหละ <laughs> เอา
เออ ใช่มันอย่างเงี้ย แล้วมันก็เดินข้ามไปเลย มันเป็นอะไรของมันมันร้อนแน่เลย
น่ะน่ะ น่ะเหมือน
มันแลบลิ้นออกมาระบายความร้อน
มันร้อนเหรอ
พลอยไปไหน
เอ้มันเดินแม่ดูมันข้ามกันแม่ดูมันข้ามกัน
ไปข้างหน้า
<laughs> เดินอย่างเดียวเลยเอ้า ไอตัวนอนก็นอนเอ้านั่น เอ้า
ไอ้ตัวนอนบอกว่าถ้ามึงนอนมึงก็ไม่เหนื่อยหรอก นอนพักผ่อน
<laughs> ดาวนี่ เขาไม่ยอมขยับเลย
ดูหางมันขาด
เขาอยู่เฉย ตัวอย่างใหญ่เลยนะน่ะเสือดาวก็
ตัวใหญ่เสือดาว
ตัวใหญ่มาก
เสือดาว
อันนี้คือเสือจากัวจ้า นอนหลับปุ๋ยเลยที่จริงมีสองตัว แต่อีกตัวหนึ่งมันบังถ่ายไม่ได้ นอนหลับปุ๋ย
ปุยมัน
<laughs> เสือโคร่งไซบีเรีย เอากำลังขี้ด้วย
นางโชว์อึเลย
เออ
อ้วน
อุ้ยวันนี้ออกมาโชว์ตัว อุ้ยตัวอย่างใหญ่ เอาเข้าไปแล้ว กลับแล้ว ให้หนูหันหน้ามาทางนี้หน่อย โอ้ย อาหารสำเร็จรูปน้องกวาง <laughs> เด่นกวาง อุ้ยดูกวางน้องกวางกินอาหารเม็ดนะคะ วันนี้กินมาม่าเอ้ยไม่ใช่อาหารเม็ด
โอ้คนละคอกนู่นที่คอกในก็มี
เฮ้ยมันมากินด้วยกันพี่ทุมมันเดินมาหากันแล้วนั่นน่ะ ใช่ใช่มันเป็นคอกเดียวกันเขาแบ่งสัดส่วนเฉยๆ อุ้ยเยอะมาก ฮัลโหลฮัลโหลน้องกวางน้องกวาง ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล เที่ยวเสร็จแล้วกินก๋วยจั๊บอาหารเที่ยง <laughs>
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะจ๊ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า